ผู้ช่วยเราไปไหนอะ
เขากลับบ้านเขาไง
คือที่ออกมารดน้ำต้นไม้เนี่ยก็เพราะว่า กลัวเมียจะบ่นว่าแบบอยู่บ้านไม่ทำอะไรเลย
ทำไมไม่ไปดูลูก
ลูกกลับอยู่จะไปดูอะไรเยอะแยะเนาะ
ไปดูว่าตัวร้อนหรือเปล่า หมายถึงลูกไม่ใช่เรา
เฮ้ยเธอพกหัวมา
เดี๋ยวไปทำไข่เจียวไง
มาแล้ว
โหยกว่าจะลงมาเธอดูซิดูอะไรเกิดขึ้นกับเรา
สองมืออย่างเงี้ยเหรอดาบสองมืออย่างเงี้ย
อ๋อใช่ลูก
ยังไงบ้างลูก
ก็วันนี้ไม่มีผู้ช่วยไง
ผู้ช่วยเราไปไหนอะ
เขากลับบ้านเขาไงเขาบอกไปแล้วเธอจำไม่ได้มั้ง
กลับบ้าน จะไม่ได้เรางานเยอะทุกวันเลยที่รัก
เอางานมาเป็นแบบข้อแก้ตัวได้ทุกเรื่อง
นี่ไงวันนี้เราก็รีบลงมาเลยเนี่ยยังไม่เที่ยงเราก็ลงมาแล้วเนี่ย
ดูคนป่วยยิ้ม
เมื่อคืนเป็นไงอะ
เมื่อคืนน้องพีตื่นมาตอนตีห้าไงตัวร้อนก็เลยเช็ดตัวแล้วก็กินยาใส่ผิดมือเห็นไหมเลยมองไม่เจอนาฬิกาเลยพาย Apple Watch
Hi Apple Watch คือเป็นขั้นกว่าของ Apple
วันนี้นะงานจะเยอะมากเธอเพราะว่าผู้ช่วยไม่อยู่กันทั้งบ้านเลยเขาไปกฐินเขาทิ้งแมวให้เราสองตัวอยู่หลังบ้านใช่ไหมแล้วไหนจะลูกอีกสองคน แล้วงานบ้านต่าง
แล้วจะรีดผ้ายังไงอะ
ๆโอ้ยเรารีดเป็นเรารีดเป็นเดี๋ยวเรารีดให้
<coughs> ป่วยด้วย
ได้เมียมาคนหนึ่งคุ้มมากทำเป็นทุกอย่าง
ที่รักลูกก็ป่วยด้วย
ก็ใช่ไงนี่ไง
เหมือนจะแบบเป็นโรคแบบกินไม่อิ่ม
โรคอ้วน
<coughs> น้องพี
โอ้อย่าไปว่าเขาอย่าไปว่าเขา ตอนนี้บ้านคือเงียบมากเลยไง แมวยังไม่กล้าส่งเสียงเลย
บ้านเรามีแมวสองตัวจริงอะ
เธอไม่เคยเห็นแมวเหรอหรือที่เราเห็นนี่คือไม่ใช่แมวเป็นแมวผี
เอาสีเป็น
อะไรของเธอเนี่ยบ้านใครกันแน่เนี่ย
สีเป็นไงวะ
ก็ไอ้เทียนเลอร์กับไอ้บี้ไง
อ๋อเออ
สามีเป็นอัลไซเมอร์หรือว่าสามีเป็นอะไร
เห็นแมวล่าสุดเมื่อไหร่
มันหมดแล้วอ่ะหนูอิ่มไหมลูก มาลูกวันนี้เราแย่งพิธีกินเลยนะโอ้โหเก่งจังเลยใช้
ป่วยแล้วกินเก่งอ่ะลูก
ใช้ฟันหน้าเคี้ยวข้าวเลยนะเหมือนหนูอ่ะ
ก็ฟันข้างๆเขายังไม่ขึ้น
เขาก็ฉลาดไงเขารู้จักใช้ฟันหน้าเคี้ยวข้าวอ่ะครับ
จับปูมาคว้าปูทะเล ติดลิขสิทธิ์ปะ
เบิ้ลเครื่อง หัวใจกระดาษตัวไม่ร้อนนะร้อนตามข้อพับ
เออไม่ทราบว่าแผ่นแปะนี้แปะได้กี่ชั่วโมง
จริงจังเพื่อ
<laughs> ทำไมอ่ะ
เราไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าน้องพีเขาดุกดิกไงเดี๋ยวมันก็หลุดเดี๋ยวก็ต้องแปะใหม่น่าจะสี่ถึงหกชั่วโมงป่ะเราเดานะ
ฮะ อ้าว แม่ทำหน้าเลย
โอ้ดูทำหน้า
อืมไหนไหม ไม่นะ
แม่อร่อย
กูดไหม กูด
กูดแต่แม่อร่อยเนอะเดี๋ยวเราเอาน้องพีไปนอนก่อนเนอะเธอป้อนพี่ธีไป ปล่อยพิษใส่มามีเหรอลูกโอ้โหวันนี้เราแต่งตัวคอนเซปต์อะไรเนี่ย fashion week ยังงงเดี๋ยวมามีกล่อมนอนเดี๋ยวมามีเปิดเพลงกล่อมด้วย ตุ้ง เออมัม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 
หุย อะไรอะอะไรของบัวเฮ้ย
เวลาเช็ดตัวเด็กเวลาไข้ขึ้นนะ เราจะต้องถูแรงนิดนึงนะคะ ไข้มันจะได้ลง จะมาแบบซับ สวยๆอย่างนี้ไม่ได้นะคะ เราต้องแบบ มีความนี่ เช็ดไป อย่างตอนที่พี่ธีร์เขาตัวร้อนคราวที่แล้วเช็ดทั้งคืนเลยนะ ทุกสองชั่วโมงสามชั่วโมงเนี่ยตื่นขึ้นมาเช็ดให้เขา เพราะว่าพี่ธีร์ไข้สูงมากตอนนั้น เคล็ดลับการกล่อมลูกนอนของเรานะคะ เราก็จะห่อตัวไว้แล้วก็เอาขึ้นมากล่อม
หม่ามี๊เขากล่อมน้องอยู่อ่ะ พ่อก็เมื่อยแล้ว เอ้ย โอ้โหโอ้โหอย่าร้องเลยลูก มันขาดหมดนี่ อ่ะเล่นไป แกะซะงั้น เป็นปรีเป็นฟิวเลยนะ สนใจมากอยากจะรื้อมาใช้
ไปนอนแล้วลูกมา bye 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 พ่อๆก่อน bye bye
บ๊ายบาย
bye จุ๊บด้วยจุ๊บ แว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 
น้องพี่หลับแล้ว
หลับแล้ว
ตามเอาคี
ชอบ
ตามเอาคีบ๊ายบาย อากาศอย่างนี้นะฮะก็ต้องออกมารดน้ำต้นไม้อีกสักพักเมียก็จะเดินมาบอกว่าเธอรดทำไมอ่ะเมื่อคืนฝนเพิ่งตกต้นนี้เป็นต้นวาสนาแบบใหญ่มากหอมมากเลยอ่ะตอนที่เขาออกดอก
อันนี้คือเจริญเติบโตดีใช่ไหม
ใช่วาสนาดีบ้านนี้
ทำไมมันเหี่ยวอ่ะพี่พี
ไหนอ๋อตรงปลายปลายใช่ไหมวาสนาดีแต่พวกเนี้ยตอนออกมามันเป็นตอตอประมาณเนี้ยแล้วมันก็ค่อยๆต่อยอดขึ้นมาเอง ซึ่ง ซึ่งเขาบอกเขาบอกว่าไม่ต้องรดน้ำเยอะ แต่จริงพี่ชอบต้นนี้เขาฤาษีมันมีกลุ่มใน Facebook ชมรมคนรักเขาฤาษีเขาก็ถ่ายภาพมาแบบสวยมากเลยแต่แต่ละคนถ่ายมาอยากจะถ่ายของตัวเองไปให้เขาดูบ้าง สักสองวีคก็น่าจะตายแล้ว
อันนี้คือยังไม่ตายใช่ไหมพี่บีม
แห้งใช่ เงินหมุนมา ต้นแถวนี้มันก็จะมีชื่อแบบดีๆทั้งนั้นน่ะมหาเศรษฐีอะไรอย่างเงี้ยแต่ก่อนมันคงไม่ได้ชื่อ ใช้ชื่อนี้อ่ะแต่เปลี่ยนชื่อเพราะว่าใช้แล้วแบบเหมือนคนเนี่ยเปลี่ยนชื่อแล้วมันจะดีแต่ก่อนผมก็ไม่ได้ชื่อกวี <laughs> ระวีตอนนี้แค่มากลายเป็นบีมกวีบีมกวีแล้วมันไม่ค่อยเข้าเลยนะคือที่ออกมารดน้ำต้นไม้เนี่ยก็เพราะว่า กลัวเมียจะบ่นว่าแบบอยู่บ้านไม่ทำอะไรเลยทำลุงทำลุงเห็นลุงปะ ไม่เห็นนะพี่ก็ไม่เห็น <laughs> ก๊อกเนี่ยมันจะมีสัตว์แบบหลายๆแบบวันนั้นไปเดินที่แบบว่างานบ้านและสวนอะไรประมาณเนี้ยแล้วแบบไปเจอก๊อกที่เป็นรูปสัตว์ต่างๆก็เลยบอกแม่ว่าพี่เกิดปีลิงใช่ไหมแล้วก็น้องชายคนเกิดปีไก่แล้วก็น้องบัวเกิดปีกระต่ายน้องอีกคนเกิดปีหมาก็เลยแบบว่าอ่ามีพวกเนี้ยคอยเปิดน้ำแอแอแออย่างเงี้ย <laughs> มือเปียกเวลามือเปียกก็เข้าบ้านไม่ค่อยได้นะครับ เข้าบ้านตัวเองไม่ได้ ยังเป็นเจ้าของบ้านอยู่ ไปรดน้ำต้นไม้มันด้วยเหนื่อยจังเลย
ลูกหลับแล้วไม่ชมเราหน่อยเหรอ
อ๋อที่รักเก่งจังเลยลูกหลับแล้วเหรอสองคนเลยเหรอ
ให้อาหารแมวยัง
รอแม่บ้านกลับมาให้ก็ได้มั้ง
แล้วก็เปลี่ยนน้ำแมวด้วยถ้ามันมีขนแมวลอยอยู่ข้างในเธอก็เอาออกมาล้าง
ใช้เก่งใช้เก่ง
อ่ะหรือเธอจะเลี้ยงลูก
ไม่เก่งให้อาหารแมว
ขี้บ่นจริงๆเลย
มีเมียหรือมีแมว โอ้นี่แมวเราหน้าตาเป็นอย่างนี้นะจริงๆแล้วอดอาทิตย์หนึ่งหรือเดือนหนึ่งก็คงยังไม่เป็นไร <laughs> ตัวใหญ่มากอ้าวนี่แมวสองตัวครบแล้ว
ลูกกินข้าวเสร็จนะคะเราก็มีหน้าที่ที่ต้องมาล้างจานจริงๆปกติเราก็จะเป็นคนล้างอยู่แล้วแหละแล้วตอนนี้นะคะกวีก็ไปดูลูกอยู่ไม่รู้ว่าจะไปดูช่วยหรือไปทำให้ลูกตื่นนะคะแต่ก็คงไม่ตื่นหรอกเพราะว่าเวลาบีมดูลูกบีมเขาก็นั่งดูโทรศัพท์อะเขาไม่ได้ดูลูกจริงหรอก
เธอนี่มันปากเก่งจริงๆเลยนะที่รัก
เขาให้เธอเข้ามาแล้วเหรอ
เราอยากเข้ามาเองว่าเราคิดถึงเธอ
<laughs> ทำไมไม่ไปดูลูก
ลูกหลับอยู่จะไปดูอะไรเยอะแยะเรา
ไปดูว่าตัวร้อนหรือเปล่า เอ้ยหมายถึงลูกไม่ใช่เรา
ฟาน
อะ
เธอเห็นเสื้อ ตัวใหม่ที่เราจะใส่ไปงานพรุ่งนี้ปะ
ไม่เห็นเธอซื้อเสื้อมาด้วยเหรอ ไม่เห็นเธอรู้ว่าเธอซื้อเสื้อมา
ดูสิเราไม่มีเสื้อจะใส่แล้วด้วยส่งซักไปตั้งนานแล้วด้วยอยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย
สีอะไรอะ
พรุ่งนี้จะใส่แล้วด้วย
สีอะไร
สีดำ
ไปดูก่อน โอ้ my god ทำไมมันเยอะอย่างเงี้ยตัวนี้หรือเปล่าบีม
เออใช่ตัวนี้แหละ
โอ้ยเสื้อเยอะมากเลยอะ
ใส่ตัวนี้ด้วยได้ไหมใส่ไปสองตัวทับกัน เหมือนนี่เพิ่งซักเลยเนี่ย
อืมใช่เพิ่งซักจริงๆด้วยอ่ะไปไปไปเดี๋ยวเรารีด
เธอจะรีดเหรอ
อืม
โอเค
อ๋ออันนี้คือฉีดน้ำแล้วก็นี่คือไอไอน้ำเหรอร้อนยังก็ไม่รู้เนี่ยก็เริ่มอุ่นเอ้าทำไมน้ำเต็มไปหมดละจ๊ะก็คือรีดไปน้ำก็หยดออกมาไปเอ้าเป็นด่างอุ้ยอุ้ยน้ำหยดใส่ขาร้อนฉันใส่น้ำเยอะไปหรือยังไงเธอมาดูหน่อยดิเอาออก
ทำไมอ่ะก็ไหนบอกรีดเป็นไง
รีดเป็นแต่ว่าทำไมเตารีดมันเป็นอย่างนี้ก็ไม่รู้อ่ะถ้าให้รีดตัวเดียวสองตัวพอไหวนะบีมแต่ถ้าจะรีดทั้งหมดเนี่ยไม่ไหวนะออยว่ารีดตัวหนึ่งก็ไม่รู้ชั่วโมงจะเสร็จหรือเปล่าเนี่ย
เมื่อเช้าเห็นลูกเล่นกับกล่องอะไรอยู่ไม่รู้อะเหมือนเป็นเตารีดเลยเดี๋ยวลองเอาเอาตัวนั้นมาลองดูดีกว่านะนี
เออเออ โอ้ยเตารีดใหม่
่เขาส่งมาให้นานมากแล้วอะแต่ว่ายังไม่ได้เคยเปิดใช้เลยแต่เมื่อเช้านี้เหมือนลูกฉีกออก
ของทีฟาวโอ้ยอันนี้มันรุ่นใหม่ของเขาหรือเปล่า
ใช่รุ่นใหม่
อุ้ยดูดีจังเลยอ่ะ
ทำไมมันดูเครื่องใหญ่กว่าเครื่องเก่าเราเยอะเลย
คือของที่เราใช้อยู่อ่ะเขาเรียกว่าเตารีดไอน้ำแต่เครื่องใหม่ที่ส่งมาเนี่ยมันคือเตารีดไอน้ำพลังสูงอุ้ยเราอยากได้มานานแล้วนะเนี่ยเตารีดแบบเนี้ย
เราก็ได้มานานแล้วที่รักแต่เราไม่เคยแกะของเขา
คือประเด็นคือปกติเราไม่ค่อยได้เข้ามารีดผ้าไงนี่คือหม้อต้มแยกออกมา
หม้อต้มแบบแยกออกมา
ใช่
เพราะงี้น้ำมันก็จะไม่น่าจะหกง่ายนะอันนี้ไง
อุ้ยเดี๋ยวใช้เลยดีกว่า
และนี่คือ
เตารีดแรงดันไอน้ำพลังสูง Pro Express Ultimate Plus
จี วี เก้าหกหนึ่งสอง จาก Tefal ครับ
อ้าว แล้วลูกล่ะ
อ้าวลูกก็อยู่ห้องลูกสิแต่ไม่ต้องเป็นห่วงที่รักเพราะว่าเรามีตัวคอยมอนิเตอร์เขาอยู่แล้วอยู่ข้างหน้านี้เองเห็นไหม
แล้วเรา อ๋อโอเคลูกหลับอยู่
รุ่นนี้เนี่ยมันดีมากเลยรู้ไหมเพราะมันมีระบบ
อืม
Smart Stream เป็นเทคโนโลยีที่จะปล่อยไอน้ำขณะที่เคลื่อนไหวเท่านั้นเราเคลื่อนไหว แล้วปล่อยไอน้ำออกมาเห็นไหม
อ
แต่พอเราหยุดื
ม โห
ไอน้ำก็หยุดไปด้วย
มันเลิศ
มัน smart ไง
ชอบ <laughs> แล้วไอ้ปุ่มตรงเนี้ยคืออะไรหรอ
มันมีห้าโหมดให้เลือกใช้งานไงอุ้ย มี Eco ใช่ป่ะอ่ะเนี่ยเราขยับแล้วเนี่ยเขาก็เลยปล่อยออกมา
เธอก็วางสิ
โอเค
ถือทำไม
ซึ่งปกติเราก็คงใช้ smart แหละเพราะว่า
สนุกดี
สนุกดี
<laughs>
และรุ่นนี้นะยังให้ไอน้ำพลังสูงออกทุกรูหน้าเตาเลยซึ่งปกติเนี่ยเขาจะจ่ายประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบกรัมต่อนาทีแต่รุ่นนี้เนี่ยพิเศษตรงที่มีโหมด boost ด้วยกดตรงนี้ ไอน้ำเขาก็จะออกเจ็ดร้อยกรัมต่อนาทีเลยถึงขนาดที่ว่าเลียบจากด้านหน้าเนี่ยนะเลียบไปถึงด้านหลัง
อย่างนี้เวลาเรารีดปุ๊บเราก็ไม่ต้องอย่างนี้ละเราก็
เออเนี่ย
ปั๊บอย่างนี้เลยรีดทีเดียวปุ๊บรีดรีดถึงนี่
ทีเดียวเลย ใช่ อันนี้กดโหมด boost อยู่นะ โอ้เห็นป่ะอันนี้มัน boost
โหไอ้น้ำเยอะมาก
อื ม
โหเรียบถึงด้านหลังจริงโหอย่างนี้ก็ประหยัดเวลามากเลยเนาะ
เลียบถึงด้านหลัง ใช่
นี่นี่นี่เราสังเกตเห็นตรงนี้แผ่นความร้อนปลายแหลมสงสัยเขาเอาไว้สำหรับเวลาเรารีดตรงที่มันเป็นซอกซอนซอกแซกอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นตรงปกคอเสื้อหรือว่าจีบกระโปรงเงี้ยนี่ไง
อืม
มันก็จะทำให้เรารีดง่ายขึ้น
อืม
นี่ซอกซอนจ้าโหยดูดีคล่องตัวมากปื๊ดๆ
อืมเหมือนเธอขับรถสลาลมเลยนะ แล้วหน้าเตาเนี่ยนะเขาใช้เทคโนโลยี Duralium Air Glide ซึ่งทำให้รีดได้ลื่นกว่าเดิมพร้อมด้วยการเคลือบ Auto Clean ซึ่งจะขจัดคราบความสกปรกบนหน้าเตาทำให้เราสามารถรีดผ่านกระดุมไปได้เลยที่รัก
หู มันเจ๋งมากเลยอ่ะ
เจ๋งสิที่รักและยังมีช้อนดักจับตะกันซึ่งเป็นเทคโนโลยีเฉพาะของ Tefal มีประสิทธิภาพสูงถึงสิบเท่าทำให้สามารถใช้ เตารีดไอน้ำนี้ได้อย่างยาวนานเลยที่รักความจุแท้งน้ำ หนึ่งจุดเก้า ลิตรพร้อมใช้งานภายในสองนาทีเติมน้ำได้ต่อเนื่องสะดวกในการใช้งานมีกำลังไฟ สองพันแปดร้อยสามสิบ วัตต์แรงดัน แปด บาร์พร้อมด้วยระบบ Auto Off แปด นาทีและ Auto Shutdown สามสิบ นาทีเอาจริงๆคือโตมาเนี่ยแม่ไม่เคยใช้เรารีดผ้าเลยรู้ป่ะผ้าต้องรีดให้เรียบไม่เรียบก็ไปไม่ได้ นะ
ต่อไปนี้ก็ไม่ต้องมีแม่บ้านช่วยรีดผ้าเนาะ
ไม่ได้หรอกที่รักแล้วใครจะดูลูก
พูดเหมือนปกติดูลูกประจำโอ้โหนี่ถ้าใครเดินผ่านกรีดแขนนี่คือเลือดไหลเลยนะแล้วมันใช้เวลาแป๊บเดียวเองเนาะรีดเสื้อตัวหนึ่งอะ
อืม ใช่เพราะเรามีเครื่องมือที่ดีไงมันทำให้เธออยากรีดต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆเลยใช่ไหมที่รัก่
ใช
งั้นต่อไปนี้เธอก็รีดต่อเลยกันเนาะเดี๋ยวเสร็จแล้วเราได้
นี่ ได้เลยเดี๋ยวเรารีดเอง
เราได้เสื้อที่เราจะใส่พรุ่งนี้ละ
ขอเราใช้เวลาส่วนตัวเธอออกไปแล้วไปเลี้ยงลูกด้วยนะไม่ใช่ไปนั่งอ่านการ์ตูน
ดีใจจังเลย
นี่หมดเกลี้ยงแล้วเป็นยังไงบ้างเร็วมากๆเลยเครื่องนี้นี่รีดผ้าไวถูกใจหม่ามีมากๆจริงต้องเรียกสามีมาอวดนิดนึงแล้วนะคะบีมบีม
โอ้ดูหม่ามีสิหม่ามีเก่งมากเลยแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเราจะให้ดูรีดผ้าได้หลายเนื้อผ้ามากๆเลยทั้งเสื้อเธอเสื้อเรา
ไหน โหนี่เราเล่นเกมยังไม่ทันจบเลย
อ้าวตกลงเมื่อกี้ไปเล่นเกมเหรอ
เราเลี้ยงลูกนี่ไงลูกนี่พาลูกมาด้วยเราไม่ได้เล่นเกมเลยที่รัก
ไปเที่ยวหมอพ่อไปเที่ยว
เป็นไงบ้างครับทุกคนเชื่อว่าตอนนี้ทุกคนต้องอยากได้เจ้า Pro Express Ultimate Plus รุ่น จี วี เก้าหกหนึ่งสอง ของ Tefal แล้วแน่ๆเลยนะครับ เพราะสามารถช่วยทำให้ทุกคนรีดผ้าได้เร็วขึ้นตั้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ
ใช่ คือเอาจริงๆนะคะ ออยรีดมาเองเนี่ย ออยขอแนะนำเลยว่าทุกคนที่กำลังใช้เตารีดไอน้ำแบบปกติอยู่ตอนนี้นะคะ ควรจะต้องเปลี่ยนมาเป็นเตารีดแรงดันไอน้ำพลังสูงของ Tefal Pro Express Ultimate Plus ตัวนี้เลยนะคะ รุ่น จี วี เก้าหกหนึ่งสอง ค่ะ เพราะว่านอกจากจะทำให้เราประหยัดเวลาแล้วนะคะ ยังทำให้ชีวิตแม่บ้านของเราเนี่ยมีความสุขมากยิ่งขึ้น ปกติเนี่ยออยเป็นคนที่แบบไม่ชอบรีดผ้านะ คือความทรงจำเป็นแบบนั้น แต่พอตอนนี้ได้ใช้ตัวนี้นะคะ ออยรู้สึกว่าเอ๊ะหรือเราชอบรีดผ้า ถ้าคุณดูอยู่ เปลี่ยนเดี๋ยวนี้นะคะ เจ๊ออยชี้ Tefal นะคะ เขามีโปรโมชั่นตลอดเวลานะคะ แล้วก็แตกต่างกันไปแต่ละช่องทางในการซื้อนะคะ แต่แน่นอนว่าทุกช่องทางนะคะ มีของแถมมากมายแน่นอนทุกช่องทางเลยค่ะ
และถ้าคุณสนใจนะครับ อยากจะทราบรายละเอียดนะฮะ ก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ทางช่องทางตรงนี้นะครับ นี่เดี๋ยวขึ้นให้เลย เราก็รีดผ้ากันเสร็จแล้วนะ ออกไม่ได้มาแล้วเหนื่อย
เธอเราเป็นคนรีดแหมทำเสียงเหนื่อย อ่ะไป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 ดูลูกไปไป
งานนะ เออเดี๋ยวเราไปดูรูปกันต่อดีกว่านะครับผม
เออไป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 พี่ธีอุ้ยอยากอยากไหลครั้งเดียวปีกัน
น้องพี่เป็นไงมั่งเนี่ย
น้องพี่หลับอยู่น้องพี่ตัวอุ่นๆตอนนี้จี้ จี้
มีความรู้สึกว่าเราก็สามารถอยู่กันได้แค่นี้นะ
แล้ว
ไม่ต้องมีแม่บ้าน ไม่ต้องมีคนผู้ช่วยใดๆก็ได้เนาะ
เธอคิดว่าเราจะตายอยู่เท่าไหร่
อืมมัมมัมมัมหิวข้าวเหรอลูกเราก็หิวแล้วด้วยที่รัก
โอ้โหนี่คืองานรัวระวิงคือถ้าเรามีแขนงอกขึ้นมาได้แล้วคงอยากจะให้มันงอกออกมา
เออเราจะกินอะไรกันดีอะที่รัก
มันมีกึ่งสำเร็จรูปไหม
เตรียมข้าวให้ลูกด้วยนะ
จ้าเรากินนี้กันไหม
เอ๊ะอะไร เอ๊ะ
ขนมจีนน้ำยาปู
หรือ
ไม่มีหรือ
โอเค มีมีให้เลือกเยอะซะด้วย
<laughs> เดี๋ยวเราจะอุ่น ผัดกะเพราปูเมื่อเช้าแล้วก็เดี๋ยวเจียวไข่เพิ่มให้นะ
อยากกิน อยากกินไปหมดทุกอย่างเลยอะแต่ไปอยู่เป็นเพื่อนน้องพี่ไหมลูกเฮ้ยเธอพกหัวมา
เดี๋ยวไปทำไข่เจียวไงเดี๋ยวไอ้น้ำมันมันติดหัวแล้วผมเหม็น
เป็นอาบังเลยลูก
โอ้โหเป็นการตอกไข่ที่ทุเรศที่สุดใช้นิ้วจิ้มเข้าไปแล้วก็ควักมันออกมา
ไข่เหรอที่รัก ฟุเล่ฟุเล่มามีฟุเล่ฟุเล่ตบ่มือหน่อยตบมือหน่อย
นี่ นี ตอกไข่มือเดียวอ่ะกินไหมลูก <laughs> อ่า
ไปเอ้า
อ้าวอ้าวอ้าว
เอ้า นี่มันอะไรกันเนี่ย
ไปไหนที่ไหน
เอ้าก็
นี่อยู่บ้านกันเหรอ
ไหนพี่นุชบอกว่าจะไปทอดกฐินไง
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
ไปพรุ่งนี้
อ่ะแล้วที่เราทำกันคืออะไรแล้วตอนที่เธอเดินมาให้อาหารแมวเธอไม่เห็นใครเหรอ
ไม่มีไม่เห็นมีใครเลยไม้ก้อนนี่มันเซตกันชัด
อ้าวไม่ต้องทอดเองแล้วมั้งพี่ออย
ๆอ้าว
ไข่เจียวไข่เจียวไข่เจียวเอาให้จบสิ้น
อ่าโอเค เป็นรีดผ้าอยู่ตั้งนานนะเรา
รีบหมดตะกร้าไปเลย
เอองั้นเธอทำไปแล้วกันเดี๋ยวลูกหลบ
เชิญค่ะเพราะว่าตรงนี้เดี๋ยวมันจะมีควัน
โอเค เดี๋ยวน้ำมันกระเด็นไปแล้ว
น้ำมันกระเด็นใส่นะคะ
เช็คเขาหั่นเขาหั่นยังไงคะมันเขาหั่นเร็วมากมันไม่มองอ่ะ
การอ่านนี่
นี่
มาแล้วตัวจริง
นี่มาแล้วจริง
สอนเราทุกเรื่อง
เฮ้ย เออไม่เร็ว
ไปสปีดภาพเอา
ยากนี่หว่าปะโถเอ้ย
ว้ายนิ้วหาย
คิดว่าเราโง่เหรอที่รัก
เล่นดูไม่ได้นะ
ไปให้เล่นไหนก็เล่นตามหมดทุกอย่าง
คนนี้อยากน้องป่วยลูก นั่นมันยาลูก
ไม่หรอกหนูจะกินยาทำไมหนูไม่ได้เป็นอะไรเมื่อคืนน่ะเอ๊ะเมื่อวานเริ่มแต่เมื่อวานตอนเช้าที่อาบน้ำให้ก็รู้สึกว่าเอ๊ะตัวลุมๆแล้วก็พอตอนบ่ายๆเขาก็เริ่มงอแง พูดคำว่าไม่ชัดมากเลยนะ เริ่มงอแงเสร็จแล้วพอกินนมสักพักหนึ่งก็อ้วกออกมาก็เลยพาไปหา คลินิกหลังบ้านคุณหมอเขาจ่ายยามาเดี๋ยวถ้าวันนี้ไม่ดีขึ้นว่าเดี๋ยวจะพาไปโรงพยาบาล
ตอนนี้ยังปกติดีอยู่นะฮะ
ใช่แต่ก็ต้องแยก
ขอกินตลอดเวลา
แยกทุกอย่างแบบต้องระวังของที่เขาเอาเข้าปากได้ก็คือเก็บขึ้นหมดเลยเพราะกลัวว่าเดี๋ยวเขาจะสลับกันเอาเข้าปากอะไรเงี้ย
โอเคฉันไม่อยากใส่แล้ว
สามสิบแปดจุดสอง
เฮ้ยโอ้ยเท่จังเลยอ่ะแล้วมันเท่จริงๆจักรเล่เปียกจักรเล่เป็นรู จักรเล่ขาด โอ้ยสามสิบหกจุดสามแล้วเนี่ยเห็นไหม
มันวัดไม่ต่อเนื่องได้ด้วยเหรอ ค่อยๆวัดอย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> เย็น
ตัวเย็น
เป็นคนตัวเย็น
พอเหนือเย็น
พ่อ เย็น เฮ้ย
อะไร เอาน้ำน้องไปกิน เรียบร้อยมันมีจะดูดพิษออกมายังไงดีลูกไป
งั้นเดี๋ยว
ไปหาหมอดีกว่าไหม
เออไปหาหมอดีกว่า
เออ ขอตัวทุกคนนะคะ พาลูกไปหาหมอก่อนนะคะ ปิดคลิปกันนะตรงนี้โอ้สงสาร
<laughs> โอ้เงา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 นะลูก
ก็ถ้าดูมาถึงตรงนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่อง Beam Oil Channel ด้วยนะคะ อ่ะงั้นเดี๋ยวเรารีบพาลูกไปหาหมอก่อน
เดี๋ยวไปหาลูกไปหาหมอกันนะครับ
บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายลูกน้องพี
บายครับ
บาย